ฉันรักการเป็นแม่มากที่สุด พระราชดำรัสตอนหนึ่งของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาและยุโรป โดยได้พระราชทานตอบข้อซักถามแก่หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งที่ขอพระราชทานสัมภาษณ์ว่าทรงโปรดอะไรมากที่สุด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนอกจากจะทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระราชินีเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว พระราชภาระที่สำคัญอีกประการหนึ่งในฐานะสมเด็จแม่ของพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้งสี่พระองค์นั้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงใส่พระราชหฤทัยในการเลี้ยงดูด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด โดยทรงอบรมดูแลตั้งแต่ด้านการศึกษา สุขภาพอนามัย กิริยามารยาท และการรู้จักหน้าที่ของตนเอง ด้วยพระอุปนิสัยที่โปรดการอ่าน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ทรงถ่ายทอดสู่พระราชโอรสและพระราชธิดาด้วยวิธีการต่างๆ อาทิทรงอ่านหนังสือ ทรงเล่านิทานพระราชทาน และยังโปรดการเป็นครูด้วย ดังพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเรื่อง สมเด็จแม่กับการศึกษา ที่ทรงเล่าพระราชทานไว้ใจความตอนหนึ่งว่า เป็นที่รู้กันว่าสมเด็จแม่โปรดการเป็นครูมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โดยเล่นเป็นครูนักเรียน เรียกเด็กๆในบ้านมาสอนหนังสือ ตั้งแต่ข้าพเจ้าเล็กๆ ก็ได้เป็นนักเรียนของท่านเหมือนกัน คราวนี้เป็นจริงๆ ไม่ใช่เล่นอีกต่อไปแล้ว ที่เรียนอยู่ก็มีหลายวิชา เท่าที่นึกออกพอจะยกตัวอย่างได้มีดังต่อไปนี้ ภาษาอังกฤษ เพื่อนๆและครูคงจะจำได้ดีว่า ข้าพเจ้าเป็นคนที่เรียนภาษาอังกฤษแย่มากตั้งแต่เด็กๆ ไม่ตั้งใจเรียนและหลบเลี่ยงบ่อยๆ เมื่อถูกจับได้และถูกทูลฟ้องก็ไม่ได้โดนกริ้ว แต่ก็ต้องเรียนพิเศษเพิ่มเติม ที่สำคัญที่สุดคือทรงสอนเอง ให้อ่านหนังสือและจดศัพท์ที่ไม่ทราบลงในสมุด ตอนหลังคือเมื่อประมาณพ.ศ. 2507 พระราชทานสมุดให้จด บางทีก็จดพระราชทานด้วย นอกจากนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังทรงสอนให้พับกระดาษเขียนรูปและทำการฝีมือต่างๆ และทรงซื้อหนังสือพระราชทาน ทั้งวรรณคดี ภาษาอังกฤษ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม พุทธศาสนา โดยทรงมุ่งให้เด็กอ่านออกเขียนได้แล้ว ยังทรงแทรกความรู้ทางพุทธศาสนา จริยธรรม สุขภาพอนามัย และความรักชาติรักแผ่นดินเกิด นับได้ว่าทรงเป็นแบบอย่างที่ดีของครู เพราะนอกจากจะทรงสอนวิชาการแล้ว ยังทรงอบรมให้เป็นคนดีด้วย นอกจากจะทรงเป็นสมเด็จแม่ของพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้งสี่พระองค์แล้วนั้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงได้รับการขนานพระนามว่าสมเด็จแม่ของปวงชนชาวไทย ด้วยนามพระราชหฤทัยที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อพัฒนาสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร เช่นเมื่อคราวโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทอดพระเนตรและทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกลความเจริญ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะทรงซักถามถึงสภาพชีวิตความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพ และจะทรงหาวิธีการ ตลอดจนแนวทางต่างๆ ที่ทำให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งด้านสุขภาพพลานามัย ด้านการศึกษา ด้านอาชีพ โดยไม่ทรงเลือกว่าราษฎรเหล่านั้นจะเป็นใคร นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันสนองพระราชดำริดำเนินโครงการต่างๆ ส่งผลให้ราษฎรมีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัว ตลอดจนมีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน อาทิโครงการหัตถกรรมเพื่อช่วยเหลือราษฎร โครงการศิลปาชีพ โครงการราษฎรอาสารักษาหมู่บ้าน โครงการฟาร์มตัวอย่าง และโครงการป่ารักน้ำ ซึ่งนับได้ว่าราษฎรในแทบทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมนับครั้งไม่ถ้วน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2519 คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เป็นวันแม่แห่งชาติ ด้วยทรงเป็นต้นแบบแม่ของแผ่นดิน